สวัสดีค่ะสำหรับใครที่ฐานเงินเดือนไม่ถึง 15,000 บาทนะคะ แล้วกำลังมองหาบ้านชั้นเดียวนะคะ ราคาไม่แพงและผ่อนต่อเดือนเนี่ยไม่สูงมากเราแนะนำหนึ่งหลังเลยค่ะ ก็คือเป็นหมู่บ้านเรือนสุข2นะคะ ฟังก์ชันบ้านหลังนี้จะเป็น 18 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 1 คันค่ะ ที่สำคัญบ้านนะคะ เรามีการต่อเติมห้องครัวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามาฟังก์ชันแรกนะคะ จะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหน้าค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่ทางคุณเจ้าของบ้านเนี่ยมีการต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะคะ ราคาขายบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ 1,190,000 บาทค่ะ เราฟรีในส่วนของค่าโอนกรรมสิทธิ์ณวันโอนให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวบ้านกันค่ะ ประตูบ้านนะคะ เป็นบานสไลด์ค่ะ เป็นประตูกระจกนะคะ เข้ามาด้านในค่ะ จะเป็นฟังก์ชันนะคะ2ห้องนอนนะคะ ห้องนอนแรกนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นขนาดที่สามารถตั้งเตียงไซส์6ฟุตได้สบายเลยค่ะ บ้านนะคะ เราเน้นเป็นโทนสีขาวค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งดูโล่งนะคะ ไม่อึดอัดจนเกินไปค่ะ ถึงจะเป็นหลังเล็กนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยไม่เล็กเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดค่ะ แต่ถัดไปจะเป็นโซนห้องครัวนะคะ โซนห้องครัวเนี่ยเรา built-in เคาน์เตอร์นะคะ เป็นรูปตัว L ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมซักล้างนะคะ มี service หัวก๊อกแล้วก็มีปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝั่งโซนครัวนะคะมี built-in เคาน์เตอร์ค่ะ แล้วก็ทำช่อง 2 ช่องไว้ด้วยนะคะสำหรับเก็บของ มีซิงค์ล้างจานค่ะ ติดตั้งพัดลมดูดอากาศนะคะ อย่างที่แจ้งค่ะว่าราคาขายบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ 1,190,000 บาทเท่านั้นเอง หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ต้องการซื้อบ้านหลังแรกที่ต้องการผ่อนไม่แพงเนี่ยต้องแนะนำหลังนี้จริงๆค่ะ หากสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ